สวัสดีค่ะแม่ค่ำค่ะ
สวัสดีครับแม่ค่ำครับสวัสดี
ค่ะสวัสดีค่ะ
ฝันเมื่อคืนนี่
ค่ะ
ฝันจังได
เขาเลยเสี่ยงเลขไว้
เสี่ยงเลขไว้
เสี่ยงเลขไว้ฝันว่าเขามาว่า เพิ่นว่าโรงพยาบาลนี่ต่อไปนี่สิบ่ได้ให้หลายได้สิบ่ได้ให้กินหลายได้เพิ่นว่าเอาไปให้หมู่ก็ให้หมู่กว่าสิเบิดเพิ่นว่าบ่ต้องให้เขาหลายเพิ่นว่า
โอ้
คิดว่าจังไดเขาจะบ่ให้เจ้าของจักเทื่อเพิ่นว่าบ่ให้กินจักเทื่อบ่ให้เฮากินจักเทื่อเพิ่นว่า
โอ้
บาดนี้เพิ่นว่าหนีจากก่อนเพิ่นว่าจะหนีอย่าไปอั่นอยู่นำขาน้อยก่อนก็เลยว่าบาดนี้เพิ่นก็ด่าลงมาก็ด่าย่อมลงอยู่นิมนต์เพิ่นลงมาก็ ย่อมลงอยู่เทวดา
เป็นเทวดาบ่
เทวดาตัวใส่สุดแบบหมอลำนี่แบบ มงกุฎแบบอุ้ยเรือมหยาบหยาบขึ้นเทิงพุ่นปลายบักม่วงพุ่นก็เลยว่าลงมาก่อนนิมนต์ลงมาก่อน
อืม
หลวงพ่อก็เลยว่าสิมึงยอมแล้วบอกเพิ่นว่ายอมแล้วก็เลยว่ายอมแล้วล่ะ ยอมว่าผิดอีดีก็เลยว่าได้เสี่ยงเลขไว้
อืม หันมาห้องไห้ว่าซั่น
บานี้เพิ่นก็ด่าเพิ่นก็ด่าก็ให้ที่ละยอมเพิ่นก็ลงมาด่าได้บ่แม่นเพิ่นลงมาซื่อๆลงมาด่าให้ว่าให้เขาหลายเขาคือจัง
มาด่าคุณแม่
แม่นเพิ่นว่าให้เขาจนสิเบิดเขาคือบ่ของเขาเขาคือบ่ให้เจ้าของกินแน่มีแต่เจ้าของให้เขากินเพิ่นว่า
อืม
ไปจักสิว่า
ใส่กระตามาให้
แม่นคือจังเขาใส่อันนี้ล่ะกระตาไม้ไผ่ไดบ่แม่นกระตายางได
แล้ว กระตาไม้ไผ่คือเฮาไปเขาเอิ้นอิหยังน้อคุณแม่บ่เป็นหยังค่ะเว้าในฝันเฮาเว้าได้บ่เป็นหยัง
แม่น
คือจังเฮาไปเขาเอิ้นไปย้ายข้าวสากนี่บ่
แม่นเต็มกระตาเลยบาดนี้แม่ก็เลยเพิ่นเอาให้เลยแม่ก็เอาไปให้หมู่แบ่งหมู่
อืม
เพิ่นลงมาเลยเพิ่นแนมเห็นเพิ่นก็ลงมาเพิ่นบ่ทันลงมาถามเพิ่นหายอยู่เทิงเพิ่นก็เลยว่านิมนต์ลงมาก่อนเพิ่นก็เลยลงมา
อ๋อ อืมค่ะ
ลงมาก็หายแต่เพิ่นหายเจ้าของคืออันเขาคือบ่ให้เจ้าของกินเจ้าของเป็นหยังคือให้เขากินเพิ่นว่า
อืม อืมบาดนี้เหลือใจ
เครียดเจ้าของเหลือใจเหลือใจว่าเพิ่นเว้าเหลือใจว่าเพิ่นเว้าก็ยอมเพิ่นลงมาลงมาก็ยังมาด่าอยู่
ไห้เลย อืม
สาจ้างไม่ใช่บุญได
แม่ยายบุญนี่มาบอกให้คุณแม่นี่ไปขุดสาจ้าง
แม่น
จังสิได้เงิน
แม่น
อืม
กับพ่ท่านกำลังไปขุดนั่นล่ะเพิ่นว่าให้ขุดนั่น5 เมตรกับ6 เมตร
เพิ่นบอกว่าให้ขุด5 เมตรกับ6 เมตร
แม่น ทั้งยาวมันนั่น6 เมตรทั้งกว้างมันนั่น5 เมตร
อืมเพิ่นบอกให้ไปขุดสา
แม่น
ได้ขุดบ่บัดนี้
บ่ได้ขุดบ่ได้ไป หูมาก่อน
อืมก่อน
อืมหูเมื่อก่อน
บ่ทันได้ขุดอยู่
บ่ทันได้ขุดเพิ่นทางไว้ซื่อ
ค่ะ ค่ะ
อืม
บัดนี้คุณแม่นี่ เสี่ยงเลขตัวใดไว้
เสียงเลข558นี่ล่ะ
558
แม่น
558ก็เลยมาฝันแบบนี้
เลยฝันแบบนี้
อืม
เทวดาเพิ่นหอลงมาด่าเพิ่นบ่ได้บอกเลขเลยบอกคุณแม่
บ่เพิ่นบ่ได้บอกเลขแต่ว่าเพิ่นว่าบ่ให้
อืม เพิ่นลงมาด่าซื่อๆ
เขาหลายเขา
อืม
อืม
ย่านเขาบ่ให้เจ้าของกิน
ค่ะ
ครับ
เจ้าของเขาก็บ่เคยให้เจ้าของกินจักเทื่อเพิ่นว่าเพิ่นแนมเบิ่งดูเพิ่นว่า
ครับ
อ๋อ
ก็เพิ่นสิได้หายนะ
ค่ะ
แม่ค่ำจักปี
63อย่าง
63ปี
63 อย่าง64เนาะเป็นอายุของคุณแม่
64 ฮะ 55558เนี่ย
เสียงเลขนี่บ่คุณแม่
เสียงเลข558
แม่น
เสียงเลข58ฝันว่าเทวดาหอลงมาด่าว่าซั่น
กับอันอีกหลุมหนึ่งนั่นก็185
185
185แม่นบ่
แม่น
185นี่คุณแม่เสี่ยงนี่เสี่ยงเมื่อคืนนี่แม่นบ่พร้อมกัน
เสียงเมื่อคืนน้ำกัน
สองขุม
สองกลุ่ม
เป็นเลขความฝันของต่อวิกต่องวดเนาะ
แม่น
คุณแม่เอามาเสี่ยง แล้วคุณแม่ก็ฝันว่า เหมือนเขาเอาของมาให้ใส่กระตามาให้
ใส่มาให้มาว่างให้ทีล่ะ
ว่างให้เลย
ว่างให้แล้วก็เพราะว่า
เป็นห่ออยู่บ่คือห่อข้าวสากนี่บ่
เป็นห่อ คือห่อส้มนี่ล่ะคือห่อขนมหมกคือห่อข้าวต้มพัดนี่ล่ะ
ค่ะ
ใส่กระตามาให้ก็เลย บัดนี้ว่าสิกินก็เลยว่าโอ้มันหลายโพดก็จะเอาไปให้หมู่
เอาไปให้ระบ่ในตอนนั้น
กำลังเอาไปให้นี่ล่ะเอาไปให้แล้วลงมาจังว่าเพิ่นด่านั่น
โอ้เอาไปแจกเรียบร้อยแล้วแล้วก็กลับมา
แม่นเขากำลังให้ เขาก็บ่ให้เจ้าของกินจักเทื่อ
แล้วถือเทวดาดาโอ้
นั่งเหลื่อมกันแน่เห็นว่าเพิ่นเหลื่อมมองๆอยู่
นั่งอยู่เทิงปลายไม้พุ่น
นั่งซึ่งปลายซึ่งกุดเพิ่นแล้วเพิ่นหอภาษาลาสว่างเพิ่นพุติ
โอ
แน่เห็นเหลื่อมหยาบหยาบอยู่
้ อืม
ซี่มือลงมาด่าทีล่ะ
สี่เลย
ซี่ลงมาด่าให้เขาเจ้าของเขาบ่เคยให้เจ้าของกินจักเทื่อแน่มึงอยู่ไหนล่ะวะแต่ละเทื่อนี่ล่ะวะ
โอ้
ก็จักสิว่าจังได
อืม
ก็เพิ่นให้กินอยู่ก็เลยว่าเป็นหยังเพิ่นสิบ่ให้กินให้กินหยังเพิ่นว่าแน่มึงอยู่ไหนเรียนอย่ามาตัวเพิ่นว่าลงมานิมนต์ลงมาก่อนก็เลยว่านี่อย่าเกลียดอย่าอันนี้หลายก็เลยว่าลงมามายืนด่าอยู่หันมานั่งด่านั่งด่าเฮาไปนั่งกราบเพิ่นเมื่อเฮากราบเพิ่นกราบเพิ่น
อืม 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 อืม
กราบเพิ่นเอ้ยอันนี้ละละเศร้า เศร้าละละเพิ่นว่า
อืม
แม่ยายบุญว่าเพิ่นด่าหลายกับเพิ่นไปกุดสาให้เฮาเพิ่นว่าจังฮู้เมื่อ
โอ้แต่ว่าตอนเพิ่นด่าน่ะเทิงฮ้องเทิงไห้
จังไห้แล้วล่ะไห้ยังว่าไห้ไห้ทั้งเว้าทั้งไห้ทั้งกราบทั้งไห้ติล่ะ
โอ้
ที่มานที่นี่
มานแล้วแนวนี้
มานหกโต
ถ้าได้ฮ้องได้ไห้นี่มานแท้
มาน
บาดนี้ตั
ได้กินก็ได้กิน
วเลขนี่คุณแม่สิให้เพิ่มบ่หรือเอาตัวเก่า
เอาตัวเก่าน่ะ
เอาตัวเสี่ยงแม่นบ่
เอาตัวได้เสี่ยงนี่ล่ะ
บ่มีตีเพิ่มเนาะ
บ่
ค่ะแต่ว่าถ้าท่านผู้ชมเพิ่นสิตีเพิ่มก็เพิ่นตีเอาเนาะ
ค่ะ
ตัวเลขนี่ย้ำตัวเก่า
ย่ำตัวเก่าอยู่
ที่ให้มาในคลิปแรกเนาะ
แม่น
ค่ะ เป็นแนวทางในงวดนี้ค่ะท่านผู้ชมแต่ว่าถ้าท่านผู้ชมสิตีเพิ่มจากความฝันของแม่ค่ำเนาะค่ะก็สามารถตีได้คอมเมนต์ใต้คลิปเนาะค่ะแต่ว่าแม่ค่ำเพิ่นย้ำว่าให้ตัวเลขตัวเก่าเนาะค่ะ
ตัวเก่าแหละเสียงตัวเก่านะอันกะบ่
ค่ะ ค่ะ
อันถือว่าเสียงดอกกะว่า อันนี้ไว้ก็ไว้ใต้หมอนน่ะนะ
เขียนไว้ใต้หมอน
เขียนไว้แล้วก็ใต้หมอนก็นอนนะ
นอนทับยามมื้อแลง นอนทับอธิษฐานพร้อม
แม่น
ก็เลยมาฝันเนาะ
ที่แม่นหลวงตาที่ เหรียญองค์ใหม่นี่นะเพราะเขาให้พ่อใหญ่มาอยู่ในหัวบอนแม่นะนี่เขาสิเนาะ
เขาให้เหรียญมาบ่คะ
เขาให้เหรียญมาที่แม่นหลวงตานี่ล่ะที่เป็นเทวดาหลวงตานี่ล่ะ
มาบูชา โอ้จังว่าเลขเข้าทุกงวดเนาะจังว่าฝันดีเข้าทุกงวดเข้าเทิงคุณพ่อคุณแม่เนาะค่ะงวดบ่หันคุณพ่อกับเข้า2ตัวตรงๆคุณแม่กับเข้าเนาะค่ะ2ตัว03 ค่ะ
นี่มาเลย ค่ะ
ถือว่าเป็นผู้ที่แม่นเลขเนาะค่ะ บูชาของดี เพิ่นก็มาให้โชคให้ลาภเนาะ
ค่ะ
ค่ะ เป็นแนวทางในงวดนี้ค่ะท่านผู้ชมบ่าวต้องพูดมีหยังเพิ่มเติมอีกบ่
ก็บ่มีครับเพราะว่าคุณแม่ก็กลายเป็นตัวเลขชุดเดิมแล้วก็เนาะชุด
ชุดเดิมนั่นล่ะ
คลิปก่อนเพราะว่าเพิ่นได้นำเลข2ชุดนี้ไปนอนเสี่ยงแล้วก็ฝันว่าเทวดาหอลงมาดาว่าซั่นไก่ท่านผู้ชมเอาไปพิจารณาเอาเนาะ เพราะว่าตัวเลข
สิ แม่นอาจก็สิแม่นหลวงตานี่ล่ะหลวงตาเพิ่นอันนี้
ครับ ครับ
ค่ะ
ครับ
หลวงตา
นิมิตเป็นเทวดามาให้เห็นเนาะ
ค่ะ
ครับเพิ่นอาจจะ
ค่ะ
ค่ะ
มาให้โชคให้ลาภเนาะครับ
โอ้ย
ขนลุก
ตัง
เพิ่นหอลงมาเลยว่าซั่น
ค่ะ เพราะว่าคุณแม่เพิ่นเป็นผู้มีเส้นค่ะท่านผู้ชม
ครับ
เป็นคนมีเส้นเนาะค่ะ เลขเขารู้ค่ะแม่ค่ำนี่เขารู้แห้งค่ะ ติดต่อกันมาแล้ว7งวดเนาะค่ะ7งวดติดเข้ามาแล้วเนาะค่ะ แล้วก็มาหลุดงวดหนึ่งงวดที่สองก็มาอีกค่ะ งวดนี้ก็ขอให้เข้าอีกเนาะคุณแม่เนาะ
ค่ะ
ค่ะ คุณแม่มีหยังเพิ่มเติมอีกบ่
บ่มีหยังแล้วขอให้เก็บที่เฮาเก็บเอาลอตเตอรี่ไว้ผู้ละใบสองใบเด้อบ่เทื่อมันหมาน
ค่ะ
บ่แน่บ่นอนได้อนาคตของคนเนาะอาจจะรวยวันนี้พรุ่งนี้ก็ได้
ค่ะโบเนโบนอนเนาะคุณแม่เนาะ ค่ะ ขอบคุณคุณแม่ค่ะ ขอบคุณแม่ค่ำค่ะ
ครับผมท่านผู้ชมเนาะตัวเลขของแม่ค่ำครับเลข3ตัว2หางครับ FC เนาะงวดวันที่16กรกฎาคมพศ2567ครับขอให้มีโชคใหญ่กับแม่ค่ำครับ558 558ครับแล้วก็อีกชุดหนึ่งครับ185 185ครับตัดเลนเนาะครับ FC เนาะงวดวันที่16กรกฎาคมนี้ครับขอให้มีโชคใหญ่ครับแม่ค่ำครับสำหรับคลิปนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งกศิลา FC ไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยครับ แต่อยาเพิ่งไปใส่ FC มื้อนี้ครับมื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งมีของดีมาฝาก FC ครับไปรับชมเมืองของดีกันครับ
บ่าวแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้ง
ครับผม
รวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับ ลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง บ่าวแอมเลาะทุ่งกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุ
ครับ